เข้ามาเข้ามา ไม่ดี กินติมเหรอ
ทำไม
กินด้วยก่อนดิ
นับ1 ถึง 3
1
2
2
3
วันนี้นะเราก็จะมากางเต็นท์กันที่สัตหีบนะหาดกินรี วันนี้เราเหมา ชายหาดครับวันนี้เราเหมาชายหาด
มาวันพุธไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลยเหลือเชื่อเยี่ยมมากนะดูบรรยากาศนะเนี่ยเรามากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ อุปกรณ์เยอะมากนี่ อ่ะเดินมาดูรอบๆไป วันนี้คืนนี้ จะเป็นหาดของเราทั้งคู่ครับผมเพราะไม่มีคนเลย <laughs> เนี่ยนะถนนโล่งมาก โล่งมากเลยโล่งมาก
บรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะครับผมชายหาด และวันนี้ก็เป็นวันที่แบบว่าไม่มีคนอยู่เลย มีแค่เรา เต็นท์เดียวนะครับผมที่มากางกันในวันนี้นะครับผมส่วนมากที่นี่คนจะเยอะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม เรามาก็เริ่มกางเต็นท์กันเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากมากางเต็นท์นอนที่หาดกินรีนี้นะครับผม สิ่งแรกที่ต้องเตรียมมานะครับคือเต็นท์นะครับเขาไม่มีให้เช่าอยู่แล้วนะครับผมเราก็เตรียมเต็นท์มาแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเขาจะคิด ค่ากางเต็นท์คนละ100บาทนะครับต่อคืนย้ำว่าคนละ100บาทนะ เรามา2คนก็ตกคืนละ200บาท200บาทเราจะได้อะไรบ้างได้ไฟฟรีครับผมมีที่เสียบไฟให้มีห้องน้ำให้ถ้าเกิดเรามีปลั๊กยาวไม่พอนะครับผมก็จะมีปลั๊กให้เช่าอยู่ที่30บาทได้ตั้ง30เมตรนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะส่วนเรื่องความปลอดภัยนะ ทางหาดเขาจะมีทางเป็นทหารนะคอยดูแลความปลอดภัยตลอด24ชั่วโมงนะตรงป้อมยามนะครับผม คือถือว่าปลอดภัยดีครับผม กางเต็นท์เสร็จแล้วครับผมถือว่าเป็นมือใหม่หัดกางเลยนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราเลยที่มากางเต็นท์นอนกันแบบนี้นะครับผม <laughs> ใหม่สุดๆครับ ค่ำแล้วครับกลางคืนนี่ก็จะหลอนนิดๆนะครับเพราะว่าไม่มีเต็นท์อื่นเลยเราไปตรงวันพุธครับผมมีแค่เรา <laughs> ไม่หลอนก็บ้าแล้วครับนอนไปมาหอนไปครับผม <laughs> คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ มากางเต็นท์กันอยู่2คนกับบรรยากาศหมาเต็มไปหมดเลยครับผม <laughs> ไปครับไปนอนกันดีกว่าครับ
อันนี้คือบรรยากาศในเต็นท์ของเรานะครับคืนนี้เราจะนอนกันตรงนี้ครับผม โอ้อับฟ้า สว่างดีเนาะ โอ้ย <coughs> ที่นอนเรา เฟี้ยวครับเฟี้ยว Good night ครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า วันที่2ของพวกเรานะครับผม วันนี้เราก็เปลี่ยนที่นิดหน่อย ย้ายมากางเต็นท์ตรงนี้นะครับ พอดีเมื่อคืนเราเจอดีเข้า เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
ที่ย้ายเต็นท์อะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปหาของกินกันที่นอกหาดครับผมก็จะได้นี่เลยครับผมส้มตำโอ้โหไก่ยงไก่ย่างต้มแซ่บนะครับผมถือว่าอร่อยนะครับร้านนี้แล้วก็ถูกด้วยเนี่ย
ไปเล่นน้ำกัน โผล่หน้ามาดิ ถูกไม่ดี กินด้วยก่อนดิ ได้ไหม
นิดนึงนะ
อ่า
เอ้ย เอ้ย แม่งกินไอติมก็ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอยู่นี่นะ พี่โจ มีอะไรจะให้ ถืออันนี้ก่อน หลับตาด้วย
อะไร
หลับตา
หลับตา
นับ1 ถึง 3
1
2
2
3ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมขอลากันไปด้วยตูดขาวๆของกับผมเองครับ
จริงเหรอ เซนเซอร์เซนเซอร์
<laughs> แล้วก็พบกันใหม่นะครับ EP ถัดไปเรามาดูกันว่าเราจะไปตะลอนที่ไหนกันต่อครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
ไหนโพสท่าขึ้นน้ำแบบเซ็กซี่สิ
ขอบคุณมากนะครับ
เซ็กซี่แล้วเหรอ ระวังแมงกะพรุนนะ